นมยุเป็นกล่องหมดแล้วนะเหลือแก้วนี้
นะคะนี่มันเป็น
ป้าเข้าใจไหม
เป็นสีม่วงแบบนี้ยังไงแล้วก็มันเป็นสีเขียว แม่มันเป็นสีแบบ
ไลฟ์เตือนใช่ค่ะเมื่อกี้ไม่รู้พูดอะไร
ตอนนี้คนดูรู้แล้วเหรอว่าเตือน
อาจจะพูดเรื่องบอระพิษ
พ่อขาเขารู้ด้วยกันด้วยไงคะ
อย่าพึ่งค่ะนี่มาทำอาหารในนี้ให้ได้ไหมเดี๋ยวแกะให้ใส่อันนี้ด้วย
ไม่เรียกในนี้
อ้าวมาสิคะป้าเนียน
จ้า
ป้าเนียนอยู่ไหนเนี่ย
อยู่กับกระโดดอยู่
มันเตือนเพราะตัวเองเห็นอยู่จริงคนเดียวนะ
ไม่ใช่มันเตือนเรื่องเมื่อกี้ที่บอระเพ็ดบอกอยู่ว่าการกินอ่ะ
เนาะ
ป้าเนียนขอผลไม้หน่อยจ้าขอน้ำด้วย
พ่อคะแบบนี้ได้
น่ารัก
เขาบอก
พ่อดูพ่อดูนี่น่าให้น้องมาทำ no
เอาแค่เบคอนหรือเอาเส้นด้วยคะ
เอาเส้นกับเบคอน
ได้ค่ะเอายุใส่เองเลยยุใส่เส้นเอง
นะใส่เส้นเลย
พอได้กินคนเดียวแล้วไม่มีใครมาแย่งแล้วเยอะ
ไม่มีใครแย่งหรอกลูกกินกับแม่
เดี๋ยวไม่ต้องมีใครแย่ง
เอาแม่จับจานให้
โอ้ยจะกินแล้วอ่ะอ่ะ
มะม่วงไม่มีเหรอค่ะขอด้วยแล้วไม่ได้เอาลงมาเหรอคะ
ลงไปแล้วนะ
แม่บ้านไม่ได้ขึ้นห้องเหรอไม่แมวลง
แม่ใส่แม่ขึ้นด้วยอ่ะ
ก็สั่งมาให้แล้ว
ยายเนียนขอกรรไกรก่อน
ว้าวว้าวแม่พ่อ
ยูจินยังไม่นอนเหรอคะนอนแล้วค่ะยูจินหลับแล้วอันนี้ยูสุ
แต่พูดไปก็กลัวดราม่า
ด่าเลย
ผิดนางเนียนโยโย่ยูตื่นแล้วย่าอาบน้ำ
คือไม่ว่าสินค้าอะไรอ่ะผมไม่ชอบระบบของการที่
โกมา
もう一つのクレヨンしんちゃん
始まるぞ。
やかんの家族だぞ。ウェブで公開中。新やかんの麦茶。
ไม่ว่าสินค้าอะไรอ่ะผมไม่ชอบระบบของการที่
โกมาโก
เคลมครอบจักรวาลแต่ขายราคาเท่านั้นอ่ะ มันเป็นไปไม่ได้ทุกคนผมไม่ชอบทุกสินค้านะเตือนไว้
ว้าวแม่คอนว้าว
ขอสินค้าหน่อยค่ะ
คอนว้าวว้าวว้าว
ทุกคนจะเอาครีมรักแร้หรือเอาน้ำหอมเดี๋ยวจะลดหนึ่งอย่างครีมรักแร้กดหนึ่งน้ำหอมกดสอง
ว้าว
เดี๋ยวนะแม่เอาเสื้อแขนเสื้อให้
โอ้ว้าวโอ้ว้าว
ครีมรักแร้ขอเลยได้ไหมคะลูกค้ารออยู่
ลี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 
มาครีมรักแร้เดี๋ยวจัด flash sale ให้ไม่เคยจัด flash sale เลยจะคลอดแล้ว
ลบปโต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 โตโต
สวัสดี 9,800 คนค่ะ ไลฟ์เตือนเห็นแล้วค่ะทุกคน เห็นแล้วครับ เห็นแล้วครับ
เล่นลีนะมัน
พี่ซูไปไหนคะลูก พี่ๆ ถาม
กลับผ้าบ้าน
กลับพม่าเหรอคะ ไปหาใครคะ
แต่นะ
อ๋อ ลูกของพี่ซูใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ค่ะ ว้าว โอ้โห ดูปากสิ สวัสดี 10,000 คนค่ะ เดี๋ยวจะมาลดราคาครีมรักแร้แม่เจนให้นะคะ ตั้งใจจะขายให้หมดล็อตนี้ก่อนคลอด มีพร้อมส่งพรุ่งนี้เช้า 526 กระปุก
ทุกคนคะ เคยกินสเต็กแบบนี้ไหมคะ ก็ตอบคอมเมนต์มาให้เลยค่ะ กดติดตามด้วยนะคะ
น่ารัก
ทุกคนตอบคอมเมนต์มาได้เลยค่ะ แล้วก็กดติดตามด้วย
<laughs>
เก่งมากลูก
เราคือกิน
ครีมรักแร้อยู่ไหนอะ
ตะกร้าหรือว่าของ
สินค้าเนี่ย
อ๋อ พี่เขาบอกว่าให้ทำตะกร้า หนูก็เลย
ไม่ใช่ แล้วถึงบอกแกว่าขอเลย เมื่อกี้แกก็เดินหายไป
จะไม่เข้าใจ
มา
อืม
วันนี้วันที่ 20 เท่าไหร่ 26
เรนลีน้ำมันถูลิน ไตยาอินนะต้องอยากกิน โคตรอะไรนอนนอนลิ้น
โอ้โห เก่งมากเลย จำเนื้อได้
พ่อนี่เรนลี่ไหม เรนลี่ไหม
แล้วเรียกอะไรคะ
เรนลี่ที่ดูดอะ
อร่อยเหรอคะ
อร่อยมาก ไม่เคยกินมาแล้ว อันนี้ อันนี้ ขอด้วย
ด้วยขาลูก
เรนลี่ลงมาถูลิน
ลูกขาด้วย
กับน้ำ
อร่อยไหมลูก
มา ครีมรักแร้นะคะ เดี๋ยวจะขึ้นราคาโปรให้ ปกติกระปุกละ 390 ไลฟ์นี้เดี๋ยวจะให้พิเศษเลย แล้วก็ให้คูปองคนละ 50 บาทด้วย แต่ว่าได้แค่ 500 กระปุกนะคะ ไลฟ์แจ้งเตือนเห็นแล้วนะคะ
ชุบ
พร้อมไหม
ข้าวหมด
เอาส้มไหมคะ
เอาครีมรักแร้ก่อน มา จาก
น้ำตาลใส่มือได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ นมนี้ไว้
โอเค
ทุกสินค้านะ เตือนไว้
ว้าว แม่ คอน
ขอสินค้าหน่อยค่ะ
คอน ว้าวว้าวว้าว
ทุกคนจะเอาครีมรักแร้หรือเอาน้ำหอม เดี๋ยวจะลดหนึ่งอย่าง ครีมรักแร้กด 1 น้ำหอมกด 2
ว้าว
เดี๋ยวนะแม่เอาเสื้อแขนเสื้อให้
โอ้ว้าวโอ้ว้าว
ครีมรักแร้ ขอเลยได้ไหมคะ ลูกค้ารออยู่
ลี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 
มา ครีมรักแร้เดี๋ยวจัด flash sale ให้ ไม่เคยจัด flash sale เลยจะคลอดแล้ว มา สวัสดี 9,800 คนค่ะ ไลฟ์เตือนเห็นแล้วค่ะทุกคน เห็นแล้วครับ เห็นแล้วครับ
เล่นลีนมา
พี่ซูไปไหนคะลูก พี่ๆถาม
กลับพม่า
กลับพม่าเหรอคะ ไปหาใครคะ
แต่นะ
น้องลูกของพี่ซูใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ค่ะ ว้าว โอ้โห ดูปากสิ สวัสดี 10,000 คนค่ะ เดี๋ยวจะมาลดราคาครีมรักแร้แม่เจนให้นะคะ ตั้งใจจะขายให้หมดล็อตนี้ก่อนคลอด มีพร้อมส่งพรุ่งนี้เช้า 526 กระปุก
เจ้าคนคะเคยกินสเต็กแบบนี้ไหมคะ ก็ตอบคอมเมนต์มาให้เลยค่ะกดติดตามด้วยนะคะ
น่ารัก
ทุกคนตอบคอมเมนต์มาได้เลยค่ะ แล้วก็กดติดตามด้วย เก่งมากลูก
เราคือกิน
ครีมรักแร้อยู่ไหนอะ
ตะกร้าหรือว่าของ
สินค้าเนี่ย
อ๋อพี่บอกว่าทำตะกร้าหนูก็เลย
ไม่ใช่ แล้วถึงบอกแกว่าขอเลยเมื่อกี้แกก็เดินหายไป
จะไม่เข้าใจ
มา
อืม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 
วันนี้วันที่ 20 เท่าไหร่ 26
เดนลีน้ำมันทูลินไตใหญ่น่าตั้งอยากกินโคตรอะไรนอนนอนลิ้น
โอ้โหเก่งมากเลยจำเนื้อได้
พ่อนี่ร้านลี่ไหมเรนลี่ไหม
แล้วเรียกอะไรครับ
เรนลี่ที่ดูดอ่ะ
อร่อยเหรอครับ
อร่อยมากนี่เคยกินมาแล้ว
อืม
อันนี้ขอด้วย
ด้วยขาลูก
เรนลี่ลงมาทูลิน
ลูกขาด้วย
ตักน้ำ
อร่อยไหมลูก
มา ครีมรักแร้นะคะ เดี๋ยวจะขึ้นราคาโปรให้ ปกติกระปุกละ 390 ไลฟ์นี้เดี๋ยวจะให้พิเศษเลย แล้วก็ให้คูปองคนละ 50 บาทด้วย แต่ว่าได้แค่ 500 กระปุกนะคะ ไลฟ์แจ้งเตือนเห็นแล้วนะคะ
ชุบ
พร้อมไหม
ข้าวหมด
เอาส้มไหมคะ
เอาครีมรักแร้ก่อน มา จาก
น้ำตาลใช้มือได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ นมนี้ไว้